คลิปวิดีโอรีวิวนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Y80 คันนี้นะครับ ผมแบ่งให้เพื่อนๆเอาไปขี่เล่นกันในราคาเบาๆนะครับ 4,990 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมใช้นะครับเครื่องยนต์ดี แกนเกียร์การสตาร์ทไม่ได้เชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมลองติดเครื่องให้ดูนะครับ เอกลักษณ์รุ่นนี้นะครับเบาะจะยกอย่างนี้นะครับ ถูกล็อกใช้งานได้ปกติครับตัวคันนี้นี่ครับ เป็นห่วงล็อกนะครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ล็อกอย่างนี้นะครับเบาะก็ล็อกแล้ว ลองสตาร์ทให้ดูนะครับเพื่อนๆนะ เครื่องยนต์ดีครับใช้งานได้จริงเลยคันนี้ เอาไปขี่กันเล่นๆในไร่ในสวนได้นะครับเพื่อนๆ 4,000 กว่าบาทถูกกว่าจักรยานแน่นอน ได้เครื่องอย่างนี้การเกียร์การสตาร์ทไม่เชื่อมนะครับอะไหล่เยอะครับ Y80 แบ่งกันไปขี่นะครับคันนี้สวยครับผิวเดิมๆ เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบอย่างนี้ โอ้แรงนะเนี่ย ฟังจากเสียงก็รู้นะเพื่อนๆว่าแรง <laughs> ขี่เล่นที่มหาลัยอะไรเงี้ยแล้วแต่ feel จะขี่เลยนะครับ ตัวนี้กดดับนะครับ เพราะว่ากุญแจผมต่อเข้าตรงนี้นะครับ เป็นกดดับ พอสตาร์ทได้เลยครับ ดับเครื่องกดนี่ครับ โอเคนะครับ ราคาเบาๆครับเพื่อนๆ 4,990 บาท สนใจโทรมาที่เบอร์โทรนะครับ 091-773-9529 ครับร้านต้ำClassic ครับ หาตะกร้าหน้าได้เลยนะครับ ตัวนี้มีตะแกรงหน้าให้แล้ว นี่หาตะกร้าหน้าได้เลย ขอบคุณครับ ทักไลน์ add ได้นะครับ @tam95 ตัวครับ ขอบพระคุณครับ